งานดีไซน์ที่ดีต้องมีโครงสร้าง แต่งานของโอคือการทำโครงสร้างด้วยความสวยงาม
หรอกนะ ขอแค่มีเธอยืนอยู่ตรงนี้
เร็วค่ะทุกคน แขกจะเข้างานในอีก2 ชั่วโมง ดอกไม้ต้องสดที่สุด
ยิ้มเธออยู่ตรงนี้ แค่นี้ก็พอ แม้ทางจะไกลแค่ไหนไม่เคยท้อ ใจ
ไงจ๊ะ แม่ค้าดอกไม้ขาโหด
เดินไปต่อ
วันนี้ให้พี่มาเก็บภาพ port หรือมาเป็นบอดี้การ์ดเนี่ย
ลมพัดผ่านฟ้ามันเปลี่ยนสี แต่เธอยังคงเป็นเหมือนวันนั้น ไม่ต้องการอะไรที่มันแสนสำคัญ แค่เธออยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว ยิ้มเธออยู่ตรงนี้ แค่นี้ก็พอ แม้ทางจะไกลแค่ไหนไม่เคยท้อ ใจฉันมันพร้อมให้เดินไปต่อ ตราบใดที่เธอยังอยู่ใกล้กัน จะเหนื่อยจะล้าก็ไว้ไม่หวั่นแค่เธอ
มุมนี้เงามันทับกลีบกุหลาบนะอ้วน พี่ขอปรับ compose ใหม่แป๊บ
เป็นแสงนำทางในคืนที่มืดนั้น
พี่ชาติ อย่ามัวแต่หามุมนั่นมุมนี้ได้ไหม เดี๋ยวดอกไม้มันจะเสร็จไม่ทำงานเริ่มนะพี่ แล้วเจ้าภาพก็ไม่รอแสงพี่หรอกนะ
แม้ทางจะไกลแค่ไหนไม่เคยท้อ
อย่าขยับแจกันโอ ตรงนั้นมันคือสมดุลที่โอวางไว้แล้ว พี่จะมาแก้สไตล์โอไม่ได้นะ
พี่แค่ต้องการให้ภาพมันออกมาดูแพง และให้สมกับงานดอกไม้ของอ้วนเท่านั้นเอง เวลาเธอจริงจัง แววตาเธอคมกว่าเลนส์ prime ของผมอีกครับ
จะเหนื่อยจะล้าก็ไว้ไม่หวั่นแค่เธอส่งยิ้มมาให้กัน เป็นแสงนำทางในคืนที่มืดนั้น แค่เธออยู่ตรงนี้ฉันก็สุขใจแล้ว
พี่ชาติ บางทีพี่ก็สนใจแต่กรอบ จนลืมมองสิ่งที่อยู่ในกรอบนะ
โฟกัสอาจจะหลุด แต่feeling มันชัดมากนะอ้วน
เออ พี่ถ่ายสวยอะถึงหน้าโอจะมันแวบไปหน่อยก็เถอะ
พอเรามองผ่านเลนส์เดียวกัน ผมถึงเห็นว่าดอกไม้พวกนี้มันเต้นระบำได้จริง
อันนี้ค่าพิเศษค่ะ วันนี้ทำดีมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้โอเลี้ยงบุฟเฟ่ทุกคนนะ
เธอยังอยู่ตรงนี้
ดอกไม้สวยมากเลยค่ะคุณโอ เหมือนอยู่ในฝันเลย
มีเธออยู่ข้างๆยิ้มเธออยู่ตรงนี้แค่นี้ก็พอ
งานจบแล้ว แม่ค้าสายเปย์เป็นไงบ้างครับ
แค่ไหนไม่เคยท้อ ใจฉันมันพร้อมให้เดินไปต่อ ตราบใดที่เธอยังอยู่ใกล้กัน ลมพัดผ่านฟ้ามันเปลี่ยนสี แต่เธอยังคงเป็นเหมือนวันนั้น
โอให้
ขอบคุณนะ ต่อไปพี่ต้องโฟกัสที่คนให้มากๆแล้วล่ะ
ตรงนี้ก็พอแล้ว ยิ้มเธออยู่ตรงนี้แค่นี้
ถึงเขาจะกวนประสาท แต่เขาก็เป็นคนเดียวที่เห็นรายละเอียดเล็กๆในใจโอค่ะ
ใจฉันมันพร้อมให้เดินไปต่อ ตราบใดที่เธอยังอยู่ใกล้กัน จะเหนื่อยจะล้าก็ไว้ไม่หวั่นแค่เธอส่งยิ้มมาให้กัน เป็นแสง
ไปหาอะไรกินกันเถอะ พี่รู้ร้านลับที่จัดจานสวยระดับ 5 ดาวเลยนะ
ฉันก็สุขใจแล้ว ยิ้มเธออยู่ตรงนี้แค่นี้ก็พอ แม้ทางจะไกลแค่ไหนไม่เคยท้อ ใจฉันมันพร้อมให้เดินไปต่อ ตราบใดที่เธอยังอยู่ใกล้กัน
ในโลกที่ทุกอย่างต้องเป๊ะ การมีใครสักคนที่ยอมให้เราหลุดโฟกัสได้บ้าง คือความสุขที่สุดแล้ว
จะเหนื่อยจะล้าก็ไว้